ขึ้น WF นะ WF ตัวนี้ก็ย่อมาจาก Water Full นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ กับเจ้า แอร์ Media ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดู Gadget Zab สวัสดีครับ Gadget Zab คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการ ปล่อยน้ำแอร์นะครับ ซึ่งใช้มาประมาณสัก ครึ่งปีได้แล้วตัวเนี้ย แล้วก็จะมีปัญหาขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ ขึ้น WF นะ WF ตัวนี้ก็ย่อมาจาก Water Full นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ กับเจ้า แอร์ Media ตัวนี้นะก็ เพิ่งเป็นเมื่อเช้ามืดนี่เองทำให้ นอนไม่ได้เพราะมันร้อน <laughs> นะครับ วันนี้ก็เลยอาจจะเพลียๆหน่อยก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวทำให้ดู ครับผม สำหรับ แอร์ Media ตัวนี้นะครับที่ขึ้น WF นะครับ ก็หมายความว่าระบบน้ำของเขาอะมันเต็มนะครับ ดูในคู่มือแล้วเนี่ย เขาไม่ได้บอกเกี่ยวกับ ระบบ WF แสดงผลว่าอะไรนะครับแต่มันมีอยู่หน้าหนึ่งที่บอกว่า เราสามารถระบายน้ำได้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดนั้นนะครับที่จะอยู่ด้านหลังเครื่องแล้วก็อยู่ด้านล่างนะครับก็จะระบายน้ำออกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เราระบายน้ำออกไปแล้วแล้วมันจะใช้ได้ไหมอย่างแรกเลยก็ถอดปลั๊กก่อนเลย
Okay.
ถอดปลั๊กก่อน กันว่าถ้าเกิดว่าไฟมันรั่วอะไรเงี้ย มันจะได้ ไม่โดนดูด สองเลยนะ ตัวระบายท่อระบายนะถอดไปเลย ชักจำไม่ได้ไม่เคยได้ถอดโอเค แล้วก็ ดูที่จุดนี้นะ เห็นไหม ข้างล่าง ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวระบายน้ำ เดี๋ยวเราต้องหมุน ให้น้ำมันออกมานะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระเบียงห้องนะก็ จะมาเปิดตัวนี้นะครับ ให้น้ำมันไหลออกมา ฝานะ แล้วก็จะมีจุก ตรงนี้ เราก็เปิดออกมา จะเห็นว่ามันมีน้ำขังอยู่ ก็เดี๋ยวรอเปิดสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ ปล่อยน้ำได้ ไปพักหนึ่งแล้ว น้ำออกมาก็ไม่ได้เยอะนะแค่นี้เอง เห็นไหมแค่นี้ น่าจะอยู่ราวๆสัก ประมาณสักเกือบ ไม่ถึงลิตรนะ ผมก็จะเปิดให้หมดเลย ลองดูว่าเทได้ผมก็จะเท โอ้ยังมีอีกนะ เอียงเครื่องเทโอ้อย่างนี้เป็นลิตรแน่ โอเค ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม ตอนนี้ผมเอียงเครื่องนะครับ เอียงเครื่องประมาณนึง ให้น้ำมันไหลออกมาให้เยอะที่สุด ก็สรุปว่าการที่เราตั้งเครื่องไว้เฉยๆนะ แล้วก็ปล่อยน้ำออกไปนะน้ำจะออกไม่เยอะ แต่ถ้าเราเอียงเครื่องเมื่อไหร่ปุ๊บ น้ำออกมาเป็นลิตรเลย ลองดูเห็นไหม น้ำเยอะเลยนะตอนนี้ น่าจะประมาณลิตรหนึ่ง เนี่ยแหละครับน้ำที่ค้างในระบบโอเค น้ำหมดแล้วผมก็จะปิดจุกนี้เข้าไป จุกนี้ก็จะเลอะหน่อยนะ โอเคปิดเข้าไปครับ แล้วก็หมุนเกลียว โอเคละเดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับว่า จะหายจาก การแสดงสัญลักษณ์WF หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ แล้วก็อาการ WF หายไปแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นระบบการเช็คด้วยลูกลอยนะครับถ้าเกิดว่าน้ำสะสมมากๆไปโดนลูกลอยมันก็เลยขึ้นอาการแบบนี้มันเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับทีนี้เดี๋ยวจะมาลองเปิดดูนะ ก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดผมแนะนำล้างฟิลเตอร์ก่อนดีกว่า ฟิลเตอร์เนี่ย มันจะมี ด้านข้างเนี่ยเห็นไหม ฝุ่นบานเลยโอ้โห เนี่ยด้านหลังอีก เดี๋ยวจะมาถอดฟิลเตอร์กันนะครับ นี่ด้านหลังอีกนะเนี่ย เห็นไหม มันจะมีด้านหลังโอเคเดี๋ยวถอดดู ก็ ไม่ยากนะ ผมปรับมุมกล้องใหม่แล้วน่าจะเห็น มากขึ้นนะ ถอดฟิลเตอร์ก็แค่ ดึงออกมาแค่นี้เอง อันล่าง โอเคนะ เดี๋ยวเราต้องไปล้างน้ำ หรือเป่าฝุ่นนะแต่ผมจะล้างน้ำ ตรงนี้ โอ้โหเห็นอะไรไหม สุดยอดนะฮะ แบบนี้ลมมันไม่ผ่านนะพอมันไม่ผ่านเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่สามารถโกยลมเย็นออกมาได้ ก็เพราะว่ามันไปติด อยู่ตรงที่แผงรังผึ้งนั่นเอง ดูฝุ่น อย่าลืม ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ คือพัดลมอ่ะมันหมุน พอหมุนเสร็จปั๊บ มันไม่สามารถรันทะลุ นำลมเข้ามาจากตัวกรองได้เพราะว่า ไส้กรองมันตัน <laughs> พอไส้กรองมันตันใช่ไหม มัน ลมเข้ามาได้น้อยใช่ไหมพอเข้ามาได้น้อยเสร็จปุ๊บตัวรังผึ้งอ่ะที่ปรับอุณหภูมิเย็นยิ่งเย็นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเป็นน้ำแข็งมากเท่านั้นพอเป็นน้ำแข็งมากมันก็จะ เป่าลมไม่ออก นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำแข็งที่เกาะที่รังผึ้งก็จะละลาย ลงไปในที่เก็บน้ำของตัวเขาเนี่ย แล้วมันก็เลยทำให้ขึ้น water full WF นะครับผม เดี๋ยวผมจะล้างแล้วเดี๋ยวมาใส่แล้วลองเปิดดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเช็ดให้แห้งนะครับเนื่องจากผมไปล้างน้ำแล้วก็ผมต้องการล้างเร็วนะครับ ฟิลเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันจะมี4ชิ้นเนี่ยนะ แต่ละตัวเนี่ยมัน เวลาที่ ฝุ่นจะมาติดมันจะมาติดด้านนี้นะครับด้านที่ถูกดูดลมเข้าไปก็จะมาติดอยู่ที่ด้านนี้ เพราะฉะนั้นเวลาล้างเนี่ยเราก็เอาฝักบัว ฉีดจากด้านนี้ เพื่อให้ฝุ่นมันลงไปนะเพื่อล้างฝุ่นให้มันออกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราฉีดด้านเนี้ยมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่มันออกช้า นะ คือด้านที่ฝุ่นติดอ่ะอย่าไปฉีดน้ำ ฉีดน้ำเนี่ยฉีดจากด้านในที่ไม่มีฝุ่นเพื่อที่ให้ฝุ่นมันออกไปหรือจะเป่าลมก็ได้เหมือนกัน เราเป่าลม จากด้านนี้เหมือนกันนะครับด้านที่ไม่มีฝุ่น ด้านที่มีฝุ่น เราจะไม่เป่านะครับแต่อาจจะเป่าอ่ะแต่ว่าไปเป่าตอนที่ฝุ่นออกหมดแล้ว นะครับ ก็คือ เป่าหรือล้างที่ด้านในนะครับออกไปให้ฝุ่นมันออกไปนะครับ เนื่องจาก ฟิลเตอร์พวกนี้ผมไปล้างด้วยน้ำมาแล้วนะครับ ก็ จะรีบไปทำธุระอย่างอื่นผมก็จะเอา กระดาษทิชชู่เก่าๆมา reuse นะครับ ทิชชู่พวกนี้เป็นทิชชู่ที่ ผม ใช้เช็ดผมนะเวลาผมเปียกเพราะผมจะไม่ใช้ ผ้าขนหนูเช็ด โอเคมันก็จะแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องแล้วลองดูกันนะครับ โอเค มันจะมีร่องอยู่นะครับเสียบให้ตรงร่องนะ มันถึงจะเสมอกัน เนี่ยร่องตรงนี้มันจะเสมอกัน โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกัน มันไม่ตรงร่องนะตรงนี้ เราก็ต้องเสียบให้ตรงร่อง โอเคอันนี้ตรงละ ทีนี้ด้านนอกนี่สบายเลย จะมีด้านข้างที่ใส่ลำบากนิดหนึ่งโอเค เดี๋ยวมาทดสอบเปิดกันเลย
Okay. Yeah.
ตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 30 แล้วนะ เหงื่อผมก็แตกแล้ว <laughs> โอเค เปิดนะครับ เป็นไง เสียงลมออกจะดังกว่าเดิม อุณหภูมิผมปรับ 22 นะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยประมาณ 22 เนี่ยผม สำหรับผมนี่ผมว่าผมเปิดเต็มที่แล้ว แต่ตอนนี้ ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับการแก้ WF นะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลย เหงื่อแตกซิกเลย ก็ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราใช้งาน อย่า ลืมว่าต้องล้างฝุ่น ไอ้ตรงฟิลเตอร์นะครับต้องล้างบ่อยๆนะครับเช่น สัก3 อาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีกว่าไม่ล้างเลยนะอันนี้ผม ไม่ได้ล้างมา 4-5 เดือน <laughs> 4-5 เดือนแล้วนะครับ ไม่สิไม่ได้ล้างมาประมาณสัก ตั้งแต่ใช้อ่ะ ด้านข้างอะนะด้านหลังอะผมเคยล้างอยู่แต่ว่าผมลืมดูว่ามันมีด้านข้างด้วยไงเมื่อกี้ผมก็เลยเปิดด้านข้างมาจะเห็นว่าฝุ่นมันเยอะมากเลยนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกับคลิปนี้ Gadget Zab ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ Gadget Zab ไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ